ข่าวด่วนมาแล้วค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเจ้าคุณพระสิรินาถพิราชกัลยาณี ทรงประกอบอาหารพระราชทาน ทรงปรุงเอง แก่บุคลากรทางการแพทย์ ที่ปฏิบัติงานการดูแลผู้ป่วยจากโรคโควิด -19 ณ โรงพยาบาลสนามและโรงพยาบาลต่างๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญต่อการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ที่เสียสละกำลังกายและอุทิศตนในขณะปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานอาหารปรุงสุกแก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ณ โรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามต่างๆ อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงประกอบอาหารพระราชทานด้วยตนเอง อาทิก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลูกชิ้น ก๋วยเตี๋ยวหมูไก่มะระเครื่องยาจีน ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟ ลูกชิ้น เห็ดหอม ข้าวซี่โครงหมูกรอบ กระชายขาวยอดผัก ไข่เจียวหมูสับ กระชายซอย คั่วขิงไก่ กระชายขาว ลาบเหนือคั่วกระชาย ซึ่งล้วนเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ครบ 5 หมู่ มีประโยชน์ต่อสุขภาพพลานามัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีส่วนประกอบของสมุนไพรไทย ซึ่งช่วยบำรุงร่างกายและต่อต้านโรคโควิด -19 ได้แก่ กระชาย เป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการประกอบอาหาร เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ให้มีสุขภาพแข็งแรง และสามารถจะปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างเต็มที่กำลังความสามารถต่อไป นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ครัวพระที่นั่งสวนอัมพรสถานและหน่วยงานทหารจัดอาหารพระราชทานให้แก่ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการติดโรคโควิด -19 ระหว่างวันที่ 24 พฤษภาคม ถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2564 รายละเอียดดังนี้ เขตบางพลัดจำนวน 2,250 กล่อง เขตวัฒนาจำนวน 6,900 กล่อง เขตบางคอแหลมจำนวน 5,700 กล่อง เขตคลองเตยจำนวน 9,000 กล่อง เขตดุสิตจำนวน 11,946 กล่อง เขตป้อมยามศัตรูพ่ายจำนวน 8,400 กล่อง การได้รับพระราชทานอาหารปรุงสุกใหม่ ที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการในครั้งนี้ จึงช่วยสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรงและยังปลื้มปิติและสำนึกพระราชทานพระมหากรุณาแก่บุคลากรทางการแพทย์ และประชาชนในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครอย่างหาที่สุดมิได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคนรักพลตรีหญิงเจ้าคุณพระสิรินาถพิลาสกัลยาณีค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจทางช่องเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้ทางช่องเราลาไปก่อน สวัสดีค่ะ